ค่ะแน่นอนค่ะคุณออนซินีคะอันดับแรกเลยนะคะนั่นก็คือการเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ของเด็กๆนี่แหละค่ะที่ทำให้เด็กๆนั้นอยากรู้อยากลองเพราะว่าในสื่อออนไลน์นะคะก็จะบอกค่ะว่ารูปลักษณ์ของบุหรี่ไฟฟ้าเป็นรูปลักษณ์ของการ์ตูนโดยเฉพาะเป็นการ์ตูนที่เด็กๆได้รับนิยมในเด็กๆด้วยนะคะนอกจากนั้นยังมีเรื่องของรสชาติแล้วก็กลิ่นค่ะถ้าหากจะเป็นกลิ่นแตงโมก็จะเป็นรสชาติแตงโมกลิ่นเมลอนก็จะเป็นรสชาติเมลอนนี่แหละค่ะที่ทำให้เด็กๆรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอันตรายใดๆเลยแต่จริงๆแล้วนะคะในบุหรี่ไฟฟ้าเองเนี่ยก็มีสารนิโคตินเช่นกันนะคะซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่จะส่งผลกระทบต่อระบบสมองของเด็กๆอีกด้วยโดยเฉพาะในวัยที่ยังพัฒนานะคะซึ่งเด็กๆเนี่ยสามารถสมองเนี่ยสามารถพัฒนาไปได้จนถึงอายุ 25 ปีเลยค่ะซึ่งนอกจากรูปรสแล้วก็กลิ่นแล้วนะคะการเห็นผู้ปกครองรวมถึงคนในครอบครัวทำเป็นตัวอย่างนี่แหละค่ะก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าทำไมผู้ใหญ่ทำได้แล้วเด็กๆของพวกเขาเนี่ยทำไมทำไม่ได้ค่ะคุณออนซินีคะ
ค่ะคุณกัญญารัตน์คะจริงๆแล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นของผิดกฎหมายนะคะมีการลักลอบนำเข้ามานานแต่ทำไมระยะหลังๆถึงได้เริ่มเห็นผลกระทบโดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนด้านสุขภาพอะค่ะ
ค่ะสำหรับสิ่งที่เพิ่งเห็นผลกระทบต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยต้องขอบพระคุณนะคะบุคลากรทางการแพทย์ที่กล้าออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้วก็ผลกระทบจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะผลกระทบเกี่ยวกับปอดของเด็กๆรวมทั้งคุณครูเองนะคะที่ก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามในการสกัดกั้นไม่ให้มีสารเสพติดไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือไม่ก็ตามเข้ามาในพื้นที่ของโรงเรียนทำให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดสารเสพติดนะคะซึ่งนี่แหละค่ะก็เป็นเหตุสำคัญเลยนะคะที่ทำให้ตอนนี้มีความพยายามในการรณรงค์แล้วก็แก้ปัญหาจริงๆแล้วผลกระทบจากบุหรี่ไฟฟ้ามีมานานแล้วค่ะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมานั้นก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้เป็นข่าวนะคะเพราะอย่างก่อนหน้านี้เองค่ะก็มีคนวัยหนุ่มนะคะที่เกิดเป็นปอดอักเสบก็มาจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้านี่แหละค่ะส่วนเด็กที่เกิดขึ้นปัจจุบันอย่างไม่ว่าจะเป็นเคสล่าสุดที่จังหวัดบุรีรัมย์เองหรือว่าที่จังหวัดอุบลราชธานีเองนะคะก็ต้องอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าหากทางแพทย์ไม่ออกมาบอกถึงผลกระทบเนี่ยก็คงจะไม่มีการตื่นตัวนะคะแต่สุดท้ายแล้วค่ะไม่ว่าทางเจ้าหน้าที่จะมีการจับกุมหรือแพทย์ออกมาบอกแค่ไหนก็ตามนะคะถ้าหากเด็กๆหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยไม่ได้ทราบถึงผลกระทบที่แท้จริงของบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญในเรื่องของสุขภาพนะคะก็อาจจะทำให้การแก้ปัญหาเหล่านี้เป็นไปไม่ได้รวมทั้งเด็กและเยาวชนเองนะคะก็อาจจะยังตกเป็นเหยื่อของการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการติดสารเสพติดชนิดอื่นๆอีกด้วยค่ะ